เรื่องเด่นประเด็นดังร่วมขับเคลื่อนตรังให้ดังกว่าเดิม ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานพิธีเจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสมธรรมถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2568 ณ พระอุโบสถวัดกระพังสุรินทร์พระอารามหลวงอำเภอเมืองตรัง ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2568 จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในกิจกรรมทอดผ้าป่าสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดินและวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคม 2568 ณ ศาลาประชาคมอำเภอห้วยยอดและเวลา 19:19 น.ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนำข้าราชการและเจ้าหน้าที่ตลอดจนประชาชนถวายเครื่องราชสักการะและวางผ่านพุ่มและพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลณหอประชุมจังหวัดตรัง ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติถวายความจงรักภักดีและเพื่อเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรและเพิ่มพูนปริมาณสัตว์น้ำในแหล่งน้ำให้มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นณประตูระบายน้ำคลองปะเหลียนอำเภอปะเหลียน ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเปิดปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดปิดล้อมตรวจค้นพร้อมกันทั่วประเทศ No Drug No Dealer ผนึกกำลังชุมชนปลอดภัยยาเสพติดเพื่อให้การปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเกิดประสิทธิภาพและมีความปลอดภัยต่อตัวผู้ปฏิบัติณตำรวจภูธรจังหวัดตรังและในวันเดียวกันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเปิดกิจกรรมตามโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาคสภาสังคมสงเคราะห์ 77 จังหวัดประจำปี 2568 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณเรือนจำจังหวัดตรังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดงานอันดามันเรโทร 2025 at ตรังภายใต้โครงการการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมสานสัมพันธ์ไทยจีนมลายูสบายกบายาปาเตะณบริเวณย่านเมืองเก่าทับเที่ยง ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมนักเรียนนักศึกษาผู้รับทุนของมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ประจำปีการศึกษา 2568 จำนวน 3 รายเพื่อสอบถามถึงสภาพความเป็นอยู่ปัญหาและอุปสรรคในการศึกษาพร้อมให้คำแนะนำในการดำเนินชีวิตและการเรียนพร้อมทั้งมอบเงินทุนการศึกษาและในวันเดียวกันผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลแก่เยาวชนนักเรียนนักศึกษาในงานชิมช็อปโชว์เด็กเจนตรัง 2025 ณ โรงแรมธรรมรินทนา พันจ่าโทอนันต์บุญสำราญรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเปิดโครงการฝึกอบรมเพิ่มศักยภาพเพื่อสนับสนุนการอำนวยความสะดวกในการจราจรจังหวัดตรังรุ่นที่ 6 ประจำปี 2568 ณ ร้านทรอปิคอลอำเภอกันตังและในวันเดียวกันนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดโครงการทำความดีด้วยหัวใจการแก้ไขปัญหาขยะทะเลตรังณอาคารอเนกประสงค์สวนสนชายทะเลหาดสำราญ พันจ่าโทอนันต์บุญสำราญรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานแถลงข่าวการจัดงานโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองเก่าตรังประจำปีงบประมาณ 2568 ย้อนวันวานเมืองเก่าตรังกระตุ้นเศรษฐกิจย่านเมืองเก่า 5 อำเภอนำเสนออัตลักษณ์และวิถีชีวิตของชุมชนณศาลเจ้าเก่งจริงหวยกวนอำเภอกันตัง พันจ่าโทอนันต์บุญสำราญรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเปิดงานวันอนุรักษ์พยูนแห่งชาติประจำปี 2568 เพื่อระลึกถึงและขับเคลื่อนการอนุรักษ์พยูนและสัตว์ทะเลหายากอื่นๆ ณ หอประชุมจังหวัดตรัง ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนครั้งที่ 10 ประจำปีงบประมาณ 2568 เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้มีความอุดมสมบูรณ์พูนสุขประชาชนมีความสุขเพิ่มขึ้นและมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนณโรงเรียนห้วยนางราชบำรุงอำเภอห้วยยอด นายสกุลดำรงเกียรติกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรและเครือข่ายกิจกรรมอบรมมารยาทไทยและมารยาทในสังคมจังหวัดตรังประจำปีงบประมาณ 2568 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้มีความรู้ความเข้าใจและปฏิบัติตนตามมารยาทไทยที่ดีงามรวมทั้งนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องณวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีตรัง ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ติดตามดูแลและช่วยเหลือนักเรียนผู้รับทุนการศึกษาพระราชทานมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารหรือมทส.ที่กำลังศึกษาอยู่ในจังหวัดตรังได้แก่นางสาวจิราพรวาทีตรงนักเรียนโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรังเพื่อเป็นการให้กำลังใจติดตามผลการเรียนและตรวจเยี่ยมความเป็นอยู่ณตำบลเขาปูนอำเภอห้วยยอด